ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.มอบนโยบายการขับเคลื่อนเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานพิธีเปิดและมอบนโยบายการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการการสร้างเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษ ครั้งที่ 1 ซึ่งสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย สพฐ.ได้มีมติให้มีการจัดตั้งเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพพิเศษ และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการของผู้บริหารสถานศึกษา และครูที่ได้รับมอบหมาย เพื่อร่วมหารือและวางแผนการดำเนินกิจกรรมจัดทำโครงสร้างการทำงานของเครือข่าย การจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ และการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถต่อยอดสู่คุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง โดยมีนางวราภรณ์ พฤกษ์ปัญญากูล เป็นวิทยากร บรรยายในหัวข้อ แนวทางการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษระดับชาติ นานาชาติ และมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายไพฑูรย์ จารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นนทบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย นายจักราวุธ สอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการ บุคลากรครู นักเรียน และโรงเรียนในเครือข่ายสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจำนวน 12 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งในที่ประชุมนั้นได้ร่วมหารือและวางแผนกิจกรรมการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ และโรงเรียนนำเสนอผลงานที่เป็นจุดเด่น หรือ Best Practice และการต่อยอดนวัตกรรมการจัดการศึกษาเฉพาะด้าน รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งนี้เพื่อถอดบทเรียนความสำเร็จในการจัดการศึกษาของโรงเรียนและนวัตกรรมการบริหารจัดการเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพพิเศษ ซึ่งจะเป็นแนวทางให้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษาอื่นๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา เพื่อรองรับทักษะอาชีพในอนาคตต่อไป